7 ดอกตรงนี้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่ในวัดเนี่ยต้องมี หลุมฝังศพ นะเป็นเจดีย์ไงหรือว่ามีศพที่ฝังข้างกำแพงนะครับหรือมีเมรุเผาศพอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมดเลยนะคือข้อแรกเลยมีรูปติดกำแพงวัดอันนี้ก็คือใช้ได้ในดอกไม้ในวัด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางวัดเนี่ยไม่มีการเผาละ
อา
แต่มีเจดีย์ที่หลุมฝังที่คนตายเนี่ยที่เขาในเจดีย์เนี่ยเอาไปฝังเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้มีตั้ง3 หัวข้ออย่างหนึ่งอย่างใดเราก็เอามาเลย
อืม ค่ะ
บางคนบอก3อย่างนี้ถ้ามารวมกันถือว่าสุดยอดไหม ไอ้นี่มันมาแก้เรานะมันไม่ใช่ทำให้เราดีนะไม่ใช่ว่าเอา3อย่างนี้มาทำให้ชีวิตเราจะดีจะรวยไม่ใช่ไอ้นี่มาแก้ตัวเราบางทีมีคนไปงานศพเนี่ยแล้วก็มาหาเราเนี่ยมันบางทีมันเขาเรียกว่า
อืม
มีเคราะห์นะเขาเรียกว่าเคราะห์ชงเคราะห์ตรงกับเรานะครับเวลาแต่ละวันมันไม่เหมือนกันบางทีช่วงเวลานั้นนะเราอาจจะอ่อนนะไปเจอคนที่ไปงานศพกลับมาแล้วก็ไปเจอเราเนี่ยมานั่งหาเราหรือฝากอะไรซื้อเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดปะทะกับเราเนี่ยทำให้เราป่วยไม่มีสาเหตุ
ค่ะ
วิธีแก้ของอาจารย์นะเตรียมกระดาษจดเลยก็คือไปที่วัดดอกไปเอาดอกไม้มา7ดอก
ค่ะ
หรือ7สีก็ได้
ค่ะ
นะมันจะหล่นจากพื้นเราก็นับนะไปเด็ดจากต้นไม้ก็ได้อะไรก็ได้บางคนบอกมีคนเอาไปถวายพระไปไหว้พระไปเอาอาจารย์บอกโอ้โหเยอะแยะไปไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวทางนั้นนะครับ
อา เยอะแยะไป
คุณไปเอามากลับบ้าน
ค่ะ
คือที่สำคัญคือเราต้องไปทุกวัน ไม่ใช่ว่าไปทีเดียวเก็บมาทีเดียว7วันไม่ใช่
ค่ะ
สำคัญคือต้องไปทุกวันนะไปทุกวันแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปใส่ในถังน้ำ
ค่ะ
เอามาอาบแล้วก็ก่อนอาบเนี่ยเป็นไปได้เอาน้ำที่เราไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาเทสักหน่อยหนึ่งหรือเวลาคุณไปวัดไหนก็ได้มีน้ำมนต์ก็เทไปสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เอามาอาบ อาบเช้าเที่ยงเย็นหรือคุณจะอาบ2ครั้งก็ไม่มีปัญหาคุณทำอย่างนี้3วันแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเบาตัวเลย
อ๋อ อ๋อ
นะเบาตัวเลยเบาเห็นชัดเลยแล้วทำให้ครบให้7วันอีก4 วันให้ครบ7วันพอครบ7วันเนี่ยเบาด้วยหายแบบไม่ต้องเสียตังค์เลยอาจจะเสียตังค์ขับรถไปเอา
ค่ะ อา
ดอกไม้แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะ
อืม
พอทำอย่างนี้รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะมีลูกศิษย์หลายคนนะโทรมาถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกแนะนำไปเลย
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเนี่ยมันเป็นตำราของคนโบราณโบราณ
อืม
นะครับเพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่อยู่ในวัด
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ถ้ามีความสุขจะไม่นึกถึงวัด
อ้อ
นะเราก็ไปเอาดอกไม้ตรงเนี้ยเอามาอาบ
อ๋อ
นะ